เป๊ะได้เลยนะเป็นเชือกเนี่ยเป็นเนี่ยเป็นช่องช่องช่องได้ หลวงพ่อไปมองเห็นคำว่าการเอาใจใส่การทุ่มเทการเอาใจใส่ การขายจิตวิญญาณของคำว่าศรัทธาอันยิ่งนี่นะออกมาสู่สายตาของคนทั้งหลายเนี่ย ประมาณเป็นแสนๆเป็นล้านๆคนเนี่ยมันไม่ใช่โอ้โหมันไม่ใช่เลยนะมันไม่ใช่ มันน่าจะเป็นที่ว่าไอ้มนุษย์วิเศษเท่านั้นแหละมันถึงจะทำกันได้ มันน่าจะเป็นมนุษย์วิเศษนะมันถึงจะทำกันได้ถึงขนาดนี้ วิเศษยังไงหรอ วิเศษยังไงมันถึงจะทำได้เนี่ย ก้าวแรก คือคนจะต้องไม่คิดอย่างอื่นเนี่ย จะไปตั้งหน้าตั้งตาหากินแล้วก็เลี้ยงครอบครัวให้มันใหญ่คงจะไม่ใช่ซะแล้วแหละมัน น่าจะดีกว่านี้อีกอ่ะมันน่าจะดีกว่านี้อีกอ่ะ มันน่าจะมีความคิดที่ว่าพิสดารเกินมนุษย์ทั่วไปอ่ะ ทำในสิ่งที่มนุษย์เนี่ย ธรรมดาทำไม่ได้อ่ะ หน้าผาก็สูงชัน แถมยังเจาะปล่องปล่องปล่องขึ้นมาแล้วก็ทำเสา เสาอย่างเดียวไม่พอก็ปั้นหัวมันขึ้นมาโอ้โหมันยุ่งยาก งามแต่ว่างามของเขานั้นงามเลยแหละ งามเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็อุตส่าห์ สร้างจนเป็นนครเนี่ยเขาเรียกนครแห่งพุทธศาสนาได้ มันมีตั้งหลายถ้ำเยอะแยะไปหมดเลย แต่ว่าเขาก็พาไปดูน้อยที่สุดแล้ว ไอ้เราก็ขี้คร้านแล้วนะขี้คร้านเดิน นิสัยของหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้ไปดูหลายถ้ำเราก็จะไปดูหนึ่งมันตรงหรือเปล่าเสาของเองเนี่ยมันตรงไหม และมันคดหรือเปล่า และไอ้ที่หัวตั้ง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 ขึ้นมาเนี่ยมันบิดมันเบี้ยวหรือเปล่าแล้วก็สวยงามไหม เอาเหล็กแบบ ที่เธอมาเจาะหรือเปล่าโอ้โหไปดูว่าโอ้โหบัวของเขานี่แน่นอนเลยเป๊ะเลย มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ หลวงพ่อกลับมองลึกขึ้นไปอยู่อีกว่า มองลึกขึ้นไปอีกว่า เขากล้าลงทุน สร้างเหล็กกล้านี้ขึ้นมาเพื่อเจาะไอ้เขาเรียกว่าศิลปะ สุดยอดของพุทธศาสนาเนี่ย มันต้องใช้เงินมากนะ มันคงจะไม่ใช่เหล็กแถวนั้นหรอกมันน่าจะเอาเหล็กจากที่อื่นมาเอามาเผามาหลอมเนี่ยมันถึงจะเป็นมีเหล็กกล้าได้ แต่ว่าถ้าได้เหล็กกล้า จากแต่แถวนั้นมาเจาะก็แสดงว่าพระเราก็มีบุญ แต่ถ้าว่าเหล็กกล้าอยู่แถวนั้นไม่มีไปหาจากประเทศอื่นมาก็แสดงว่า พระนี้ต้องมีความเพียรสูง หรือว่าผู้สร้างต้องมีความเพียรสูงพอสมควร ต้องใช้เงินจำนวนมากนะที่จะไปเอาเหล็กกล้ามาเจาะได้ คือหลวงพ่อไปเห็นเนี่ยไปเห็นแล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยรู้ว่า ความคิดของคนเนี่ย มันมีเรื่อยๆคิดอย่างนี้นะไอ้คิดที่มันจะสร้างแล้วให้มันใหญ่โตมโหฬารเนี่ยมันสุดยอดของคนเนี่ยมันยังมีเลยนี่ มันยังมีด้วยนี่ ปรากฏขึ้นมาว่าอ้าวมันมีคือกันเด้นี่ ทีนี้พอแต่เราไปดูพระสร้างขึ้นมาปั๊บเนี่ย ว่าไปดูพระสร้างขึ้นมา เราก็คือว่าสุดยอดแล้วนะ อีกคราวนี้เราก็ไปดูศาสนาพราหมณ์เนี่ยเขาสร้างเช่นเดียวกัน เขาไปสร้างใกล้เอโลลาเขาเรียกว่าถ้ำเอโลลา ไอเนี้ยคักยิ่งกว่าพุทธอีก คักเลยแหละ เจาะภูเขาขึ้นมาเลยทำเป็นไอหินแท่งเดียวเลยใหญ่เลยแหละ แล้วก็เจาะหินไอ้แท่งเดียวเนี่ยเป็นปราสาท มันเป็นปราสาทเนี่ยเขาเรียกว่าปราสาทพระศิวะนี่แหละ แล้วที่สำคัญที่สุดคือหินก้อนนี้ไม่มีการต่อ เป็นหินก้อนเดียวเนี่ย ซึ่งสามารถทำเสาได้ทำกลีบทำหัวทำอะไรได้อยู่ในนั้นได้หมดเนี่ยแล้วก็เจาะบ้านเข้าไปข้างในเจาะปล่องเข้าไปข้างในเป็นห้องโถงขึ้นมามีสะพานอีก คือหลวงพ่อก็ไปเห็นว่าเอา คนเราเนี่ย ไปเห็นความใจใหญ่ของพุทธศาสนาแล้วพอมาเห็นของพราหมณ์นี่ใจใหญ่ยิ่งกว่านั้นอีก <laughs> โอ้ใจใหญ่ยิ่งกว่านั้นอีกอะไรมันจะขนาดนั้นเลย อะไรมันจะโหดขนาดนั้น <laughs> นี่แหละคือไปเห็นศิลปะเนี่ย ไปเห็นศิลปินที่มันมีความคิดที่ว่ามันเหนือมนุษย์มนาไปอีกเนี่ยมันกลับมาเลยนะ กลับมาตั้งต้นแล้วแหละ กลับมาตั้งต้นเลยแหละ กลับมาตั้งต้น แล้วก็เริ่มต้นทำใหม่ เราก็กลับมาของเรา พอไปเห็นนโยบายพอไปเห็นความคิดต่างๆที่ว่าเขาสร้างเขาซ่อนเอาไว้เป็นปริศนาให้คนได้เห็นเนี่ย ถึงคำว่าอุปนิสัย และคำว่าขายจิตวิญญาณให้คนได้รู้ถึงเกือบแก่นแท้เนื้อในของจิตใจของเขาแล้วผม พูดไม่ออกเลยไม่รู้ว่าจะบรรยายอีท่าไหน ถึงจะรู้ใจของพวกเหล่านี้ได้ <laughs> ถึงจะรู้ใจพวกเหล่านี้ได้ว่าโอ้มันเอาจริงๆจังๆเลย แต่เชื่อไหมว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ย จุดหมายอันเดียวกันจุดหมายอันเดียวก็คือหนึ่ง บูชาความพร้อม บูชาความยิ่งใหญ่ และก็บูชาที่มาของคำว่าเทพเจ้า ความยิ่งใหญ่ความพร้อม และก็คำว่าเทพเจ้า ไอ้คนที่มากเลยบารมีมากเลยทรัพย์มากเลยเนี่ยมันก็คงไม่โง่หรอก ถ้ามันจะเอาปัจจัยเงินทองเนี่ย มาทุ่มเทแบบตายกันไปข้างหนึ่งเนี่ยแต่พวกเหล่านี้เนี่ยเขาเห็นอะไร เขาเห็นอะไรทำไมเขาจึงกล้าทุ่มเทมากมายถึงขนาดนั้นเขาเห็นอะไร คำว่าเทพเจ้า คำว่าการมาของท่านหนึ่งครั้ง แล้วอยู่ๆจะทำให้คนที่มีบุญวาสนามีบารมีมีทรัพย์สินเงินทองมากนี้เนี่ยยอมสวามิภักดิ์ยอมก้มหัวเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะ แต่บุคคลเหล่านี้นี่ยอมได้นี่มันก็ไม่ใช่ธรรมดาคือกันนะ เขาเห็นอะไร แล้วท่านปรากฏอะไรให้บุคคลเหล่านี้เห็นได้ จึงกล้าสุดทินนางทรัพย์สินเงินทอง อนาคต และเวลาของความสุขของตนเองนั้นเนี่ย มอบให้กับเทพเจ้า ได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามาเกี่ยวโยงกันกับเรื่องของพุทธศาสนาของถ้ำอาจารย์ต้าเอโลล่าเนี่ย เราก็จะพอจะยึดโยงได้ว่า ในรอบ 1,000 ปีเนี่ย หรือว่าใกล้เคียง1,000 ปีเลยขึ้นไปถึง 2,000 กว่าเนี่ย มักจะมี ผู้ทำการสักการะบูชาด้วยมหาวัตถุทานเนี่ย ทุกรอบไป คำว่าพุทธองค์ก็ดีคำว่าเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ก็ดีเนี่ย ก็จะมีพุทธสาวกของเขา หรือว่าของท่าน ติดตามมาคอยอุปถัมภ์ ให้การส่งเสริมให้การเขาเรียกว่าขยายเนื้อความ แต่บุคคลผู้สร้างใหญ่ๆโตๆจริงๆนี้เนี่ย มักจะไม่ค่อยได้มรรคได้ผลกับเขาหรอก เพราะว่าอยู่เพื่อสงเคราะห์ ให้บุคคลที่ ถึงฝั่ง หรือว่าใกล้จะถึงฝั่งนั้นเนี่ยเข้ามรรคเข้าผล ได้นิพพาน แต่บุคคลที่สร้างใหญ่ๆนี้จะอยู่ต่อ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ความโง่หรอกถ้าว่าโง่อย่างนั้นก็หลวงปู่เทพอุดรก็ต้องไปก็มันก็คงไม่อยู่อย่างทนเท่าทุกวันนี้หรอก หลวงปู่เทพอุดรก็สามเณรคำเนี่ย จะเข้านิพพานก็นู้น อีก 5,000 ปี ท่านไม่เข้าง่ายหรอกท่านก็จะอยู่ในท่องเที่ยวในแดนทิพย์หรอก แต่มันก็คงไม่ใช่ความโง่ของท่านหรอกนะน่าจะเป็น ท่านน่าจะมีอะไรดีอ่ะ ท่านก็น่าจะคิดดีกว่าเราอีกหรอก นะ แต่ทีนี้ท่านได้แบ่งเอาไว้ว่า คือการเขาเรียกว่ามนุษย์เนี่ย ที่พบพุทธศาสนาก็ดีพบเทพเจ้าก็ดีเนี่ยเอานี่เราจะเล่าพูดถึงเรื่องคำว่าพุทธศาสนา เขาจะแบ่งคนเนี่ย แบ่งหลักสูตรของการบำเพ็ญทานบารมีเนี่ยหรือว่าผู้มีสติปัญญาเป็นเลิศเป็นกลางเป็นผู้ต่ำต้อยเนี่ยแบ่งไว้ตามระดับด้วยกัน คือระดับหนึ่ง ฟังธรรม บรรลุ แล้วก็เข้านิพพานไปพร้อมกับพระพุทธองค์ และก็ส่วนนอกเหนือนั้นเนี่ยก็ติดตามไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถ้าอินทรีย์แก่กล้าก็สามารถเข้านิพพานได้ อันนี้ ประการแรก ทีนี้ประการแรกนี้นี่ มันก็ต้องโคจรท่องเที่ยว ฝึกตบะบารมีอบรมบ่มนิสัย เพื่อให้จิตใจแก่กล้า เรียนรู้คำว่าโลกธรรมนี่ให้แยบยล อะไรที่ว่า โลกธรรมอันไหนที่ว่ามันยังไม่ชัดเจนก็ให้เขาโกงไป ก็ให้เขากระทืบไป <coughs> บ้านช่องห้องหออันไหนที่ว่าธนาคารยังไม่ทันยึด <laughs> ก็ไปเรียนรู้โลกธรรมไป ถ้าเขายึดมาแล้วก็ได้ปัญญาเต็มๆเลยอีกคราวนี้เนี่ยกลับมาแบบตัวเร็วเอวเปล่ากลับมาแบบไม่ต้องสงสัยเลย ไอ้นั้นเขาเรียกว่าการไปฝึก การไปทำปัญญาให้รู้แจ้งก่อนที่จะเข้ามรรคผลนิพพาน บุคคลเพื่อจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานหรือว่าท่องเที่ยว ในวัฏจักรแห่งการเรียนรู้เพื่อจะเข้าสู่มรรคผลนิพพานเนี่ย ถ้ากลางพุทธกาลลงมาตั้งแต่ไล่จากมดมาแล้วเนี่ยมดพระพุทธเจ้ามาแล้วเนี่ย มีแต่คำว่าบอบช้ำ ไม่มีใครหรอกที่จะยืน อกท้ายไหล่พุง แล้วก็พูดว่าเนี่ยผมไม่เคยผ่านทุกข์มาเลยอะ มันก็จริงอยู่ ผมไม่เคยผ่านทุกข์มาเลย แต่มันผ่านในตอนที่ว่ามันปลงได้นะ แต่ตอนปลงไม่ได้มันก็ทุกข์คือกันนั่นแหละ <laughs> ไม่อย่ามาพูด <laughs> มันก็มีความสุขไปตอนที่มันปลงได้อะแต่หลังขณะที่มันปลงไม่ได้มันก็ทุกข์คือกันนั่นแหละ การท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏเพื่อเก็บรายละเอียดของสติปัญญาเป็นไปเพื่อนิพพานเนี่ย มันจะต้องใช้อินทรีย์อย่างมาก แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้านี้เนี่ยวางเอาไว้ในโลกธรรม 100% ไม่ใช่ว่า ฟังไปต้องไปปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะตลอด24 ชั่วโมงมันไม่ใช่ ต้องไปปฏิบัติกับโลกธรรม ถ้ามีเมียก็ไปให้เมียสอนถ้ามีลูกก็ให้ลูกนั้นย่ำยี ให้ย่ำยี มันถึงจะได้มันถึงจะได้ธรรมซึ่งเป็นอรรถรสที่ว่าสุดยอดของธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนเอาไว้ในพระไตรปิฎกเนี่ยอย่างแยบคายที่สุด ถ้ามีคนเขาถามว่า ท่านเถราจารย์ท่านอาจารย์ ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นดีไหมโอ้พูดไม่ได้ไปให้นู่นไปปฏิบัติเอาเอง <laughs> พูดปั๊บไม่ได้ ถ้าพูดมับปั๊บ มันเหมือนกับว่ามันมีแต่การมีปมด้อยมันน้อยเนื้อต่ำใจในบุญวาสนา และก็ในชีวิตที่ว่านิพพานเป็นของสุข นิพพานเป็นของสุข แต่ว่าการท่องเที่ยวอยู่ในโลกนิพพานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่มีความสุข นิพพานจริงๆก็คือการดับ ก็คือต้องดับกิเลสทั้งหมดแล้วถึงจะเข้านิพพาน แต่ไอ้ที่ว่ายังไม่ถึงนิพพานนี่ก็คือการเรียนรู้ไอ้เรียนรู้นี่แหละมันจะตายแลไม่ตายแลมันจะกระอักเลือดตายแลไม่ตายแลตัวนี้แหละ แต่ว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ย ท่านก็จะมีเหตุอยู่อย่างหนึ่งซึ่งทำให้คนนี้เนี่ยมีความสุขสุดยอดได้ นั่นก็คือว่า คือมอง แล้วก็ใช้สติปัญญา และก็พร้อมที่จะวางสิ่งนั้นเสียถ้ามันไม่ใช่ของเราจริงๆ แต่ถ้าวางได้จริงๆแล้วถ้าเราไปเห็นด้วยสติปัญญาจริงๆวางได้จริงๆสุขแน่สุขแน่นอนเลย สุขแน่ แต่ว่า อยู่ๆปั๊บจะมาวางเลยนะแล้วก็ได้ปัญญาเลยเป็นไปไม่ได้ ยิ่งแต่มนุษย์กลุ่มนี้เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นมนุษย์ที่ไม่ได้มีบุญบารมีมันสมัยเอกทัคคะนะ ไม่ได้มีเลย แต่ว่าถ้าเป็นเอกทัคคะนั่นก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแล้วเอาอันนั้นคือว่าท่านเป็นผู้มีบุญ แต่ว่าถ้าหลังเอกทัคคะมาแล้วไม่ต้องมาพูดถึงเราอีกคราวนี้งานไหนงานนั่นแหละ ยิ่งใครที่ว่ามีปัญญามากเนี่ยในนั้นอันนั้นแสดงว่าผ่านวิบากกรรมมากๆถึงเราละเอียดได้ ถึงเราละเอียดได้ อันไหนที่ธรรมะในน้อยเราไม่ได้แล้วก็ถาม ปั๊บก็ปูปูปลาปลาไอ้นั่นเขาเรียกว่าเขาไม่ผ่านชีวิตเขาไม่โชคโชน ชีวิตเขาไม่มีความละเอียด อันนี้ก็ ฉะนั้น การท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏเนี่ย การท่องเที่ยวเป็นไปเพื่อการฝึกสติปัญญาเนี่ย ให้ถึงรอบของการที่จะเข้าสู่มรรคผลนิพพานเนี่ย ก็คือการเรียนรู้โลกธรรม และไม่มีใครอะไรหรอกที่จะมาสอนเราได้ละเอียดทียิบเท่ากับคนในครอบครัว ไอ้เป็นขี้ข้าเขาอยู่ต่างดงต่างแดนก็เพื่อครอบครัวทั้งนั้นแหละ อย่าไปบอกนะว่า ผมอยากรวย แต่ว่าผมไม่มีพันธะนะเป็นไปไม่ได้ มันไม่เป็นตอนนี้แต่ว่ามันกลับมามีเงินมันก็ต้องแต่งลูกแต่งเมียมันวันนี้ค่ำนั่นแหละ ฉะนั้นแหละ คำว่าโลกธรรมนี้เนี่ย หรือว่าไม่มีใครที่จะสอนละเอียดได้เท่ากันกับคนในครอบครัว คนในครอบครัวนี้สอนละเอียดที่สุดเลย และก็ผลักดันให้เราเนี่ย ให้ผู้ที่จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานเนี่ย ไปแบบไม่ต้องลังเลสงสัย แต่ถ้าเป็นสิงสาราสัตว์ แต่ถ้าจะเป็นสิงสาราสัตว์ที่ว่าจะสอนให้เราเข้ามรรคผลนิพพานเนี่ยคงน่าจะไม่ใช่หรอก งัวตายหนึ่งตัวปลงตกเข้าสู่นิพพานโอ้มันก็คงไม่ใช่ซะแล้วมั้ง ไม่ใช่ พระพุทธเจ้าท่านก็คงจะไม่ตรัสสอนถึงขนาดนั้นมั้ง ฉะนั้น ธรรมอันยิ่งของพระพุทธเจ้านั้นจะเกี่ยวเนื่องกันกับคำว่า คนในครอบครัว หรือว่าคนที่เราคบค้าสมาคมกันอยู่ในปัจจุบันนี้แหละ แต่ว่าถ้าจะเนื้อนอกเหนือครอบครัวไปก็คือเจ้านาย ข้าทาสบริวาร แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างโคจรกันยังไงก็แล้วแต่ก็มาเพื่อปัจจัยเงินทองเพื่อครอบครัว อันนี้เขาเรียกว่า เรียนรู้ เพื่อเข้าสู่มรรคผลนิพพาน ทีนี้ พอเราไปฟังประวัติของ พระอรหันต์ในสมัยโบราณแล้วเนี่ยเราจะ ทำเหตุของเราให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้อะ มันเหมือนกับพระยสกุลบุตร แล้วก็พระ อนุรุทธะพระอะไรต่างๆเนี่ยไอ้ที่ว่าสุดยอดของคำว่าบุญบารมีเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่มีนะมี แต่ก็ต้องสร้างเหตุก่อน แต่ถ้าว่าเหตุนั้นมันยังไม่อยากจะสร้างใช้ปัญญาก่อน มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าปัญญา ถ้ามันไม่มีทานมารองรับ ถ้ามันไม่มีบุญมารองรับนี่โอ้โห ไม่มีพระอรหันต์องค์ไหนหรอกที่จะมีปัญญาเท่ากันกับที่ว่าเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเนาะเราเคยไปฟังเขามา เรื่องไงที่ว่าพระอรหันต์เนี่ยว่าห่วงไถนานะห่วงนาห่วงแอกห่วงกล้าห่วงคันนาห่วงอะไรต่างๆนะท่านมีปัญญานะ ท่านมีปัญญานะ พระอนุรุทธะพระยสกุลบุตรนี่แค่เห็นนิดเดียวแค่นั้นท่านเข้านิพพานเนี่ย แต่ว่าพระที่เห็นแอกแล้ว7 วัน 7 คืน 7 ครั้งเนี่ย บวชถึง7 ครั้งนะท่านถึงเข้านิพพานเนี่ยนั่นคือสุดยอดของปัญญา ในการที่ว่า คือเจ้าชนะ แต่ก็ไม่ยอมให้ความยากจนนี้มาชนะใจท่านนะ สักวันหนึ่งท่านจะดิ้นรนหาความจากปลดเรื่องจากคำว่าความยากจนไปเป็นความรวยให้ได้ เมื่อน้ำมันท่วมนา ก็ไปเปิดนาก่อน พอเปิดเสร็จแล้วก็กลับมาบวชใหม่ ดีนะ พระอรหันต์รู้วาระจิตว่าพระอรหันต์องค์นี้เนี่ย ภิกษุรูปผู้นี้เนี่ย ท่านจะเป็นหนึ่งในบุคคลผู้ถูกเขียนบันทึกเป็นพระไตรปิฎกก็เลยท่านต้องใจกว้าง หรือว่ากระแสธรรมของพระพุทธเจ้านี้เนี่ย ท่าน หรือว่าท่านจะส่งกระแสจิตมาให้พระอรหันต์ผู้เป็นอุปัชฌาย์เนี่ยใจกว้างกับพระองค์นี้นี่ บวชถึง7 ครั้งนะที่ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์น่ะ โอ้แต่ธรรมดาถ้าพระในสมัย ในปัจจุบันถ้าเป็นของเราเนี่ยบวช3 ครั้งไม่ได้หรอก มีหวังแหละ เขาเรียกว่าต้องกระทืบมันตายไปครั้งหนึ่ง แต่ปรากฏขึ้นมาว่าพระอรหันต์ผู้นี้บรรลุเป็นพระอรหันต์ปรากฏว่าท่านมีอุปนิสัยอย่างนี้ ถึงกับขนาดพระอุปัชฌาย์เนี่ยต้องปลงโต๊ะนะแล้วก็ต้องยอมด้วยนะ นั่นก็แสดงว่า พระอรหันต์ผู้เป็นอุปัชฌาย์นี้เนี่ยจะต้องได้รับญาณ ธรรมะมาจากองค์สัพพัญญูคือพระพุทธเจ้าบอกว่า พระอรหันต์ผู้นี้จะบรรลุแต่ว่าต้องทำใจนะเพราะอุปนิสัยเนี่ยท่านวางมาอย่างนั้น ห่วงคราดห่วงไถห่วงลูกห่วงเมียห่วงคันนาห่วงน้ำห่วงข้าวจะตายบวช7 ครั้งนะท่านถึงบรรลุเป็นพระอรหันต์ แต่ถึงอย่างนั้นท่านก็บรรลุได้ แต่ทีนี้อันนี้เขาเรียกว่า มันเป็นการสร้างเหตุ ในเรื่องการเข้ามรรคผลนิพพาน แต่ทีนี้ว่าเหตุที่สอง อันนี้ก็คือ ถาวรวัตถุ คำว่าถาวรวัตถุในที่นี้ก็คือ เป็นการสงเคราะห์บุคคลผู้ยังไม่ถึงซึ่งศรัทธาและมีความเคลือบแคลงสงสัย ในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเนี่ย ให้เปิดใจกว้าง และก็ จะได้เห็น จะได้ศรัทธาไปตามที่ตาเห็นรูป ตาได้เห็นวัตถุ คือไปเห็นเลย เมื่อเห็นแล้ว ก็จะได้มีความเชื่อ มีความเข้าใจและก็จะผันตัวเองนั้นเข้ามาอยู่ในพุทธศาสนา ฉะนั้นบางคนเนี่ยต้องอาศัยวัตถุ เป็นตัวเชื่อมทำให้เกิดปัญญา คนแรก อาศัยโลกธรรมของครอบครัวยัดเยียดทำให้เกิดปัญญา อันนี้คนที่สองอาศัยวัตถุยัดเยียด ทำให้บุคคลที่สองนี้เนี่ยเกิดปัญญา เอ้ยข้าไม่เชื่อหรอกว่าพระพุทธเจ้านั้นจะมีจริง ดูเอาเถิด เจ้าอาวาสตายยังไม่ทันไรเลยวัดร้างซะแล้ว ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่มี ไหนว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยขลังและศักดิ์สิทธิ์ ทำไมล่ะ วัดร้างแล้วเนี่ยคนไม่ไปทำบุญทำทานเลย ไม่เหมือนกับอย่างที่คิด คือพระพุทธเจ้านี่ท่านศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วก็ท่านก็มีอิทธิปาฏิหาริย์ด้วย แต่ปรากฏว่าอิทธิปาฏิหาริย์นั้นเนี่ย ท่านไม่ เขาเรียกว่าท่านไม่ปรากฏกับบุคคลผู้แล้งในคำว่าทานบารมี คำว่าแล้งในทานบารมี เช่นอย่างกรณีที่ว่า อย่างหลวงพ่อโสธรอย่างเงี้ยเอา ท่านศักดิ์สิทธิ์เนี่ยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่า ท่านต้องการอยากจะประกาศคำว่าทานบารมีของผู้สร้างนี้เนี่ย ให้เป็นที่ยอมรับ ของพุทธบริษัททั้งหลาย ที่เดินทางไป วัดหลวงพ่อโสธรเนี่ย ฉะนั้น คนไปเห็นหลวงพ่อโสธรเนี่ย เราอย่าไปเชื่อว่าหลวงพ่อโสธรนี่ศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวนะ เราจะต้องไปเห็นว่าคนที่สร้างหลวงพ่อโสธรเนี่ย จะต้องเป็นคนที่ คือพูดง่ายๆก็คือ ทำให้พระศักดิ์สิทธิ์ได้ตลอดชั่วกัปชั่วกัลป์ต้องไม่ธรรมดา ภิกษุผู้นี้ท่านอาจารย์ผู้นี้จะต้องเป็นคนที่ สร้างทานบารมีมามากมายมหาศาลพอสมควร ไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องแดดจะออกจะมืดค่ำยังไงคนก็ต้องเดินทางไปกราบไปไหว้ท่านอยู่ตลอดเวลานะ ทำให้ท่านนี้เนี่ย เป็นที่โจษจานและก็กล่าวขาน และก็ ทุกคนไม่สามารถปฏิเสธได้ อันนี้นี่แหละ และวัตถุที่สร้างนี้เนี่ย คนที่สอง คนเราที่ต้องอาศัยวัตถุนะ มันถึงจะทำให้เกิดความเชื่อเกิดความศรัทธา แต่ถ้าว่าวัดไหนพระไหนเนี่ยโอ้ย ถ้าสมถะ หรือว่าพอ มันก็จะศรัทธาอยู่เพียงแค่กลุ่มเดียวหรอก แต่บางกลุ่มนี่รู้สึกว่าจะไม่ศรัทธาแหละ เพราะว่าอะไร ขนาดข้าวปลาอาหารท่านยังไม่มีจะกินเลยเนี่ยพวกทวยเทพเทวดาเมินหน้าเฉยไปเลยอ่ะ แต่ว่าถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงนี่อาหารหวานข้าวจะต้องหลั่งไหลมา พอหลั่งไหลมาแล้วเนี่ย ว่าไม่ว่าไกลแสนไกลก็จะต้องขี่เครื่องบินเนี่ยเอาอาหารมาถวายพระไอ้นั่นเนี่ยศรัทธาเนี่ย ไอ้นั่นเป็นพระที่มากด้วยบารมี แต่อันนี้เนี่ยเปิดบาตรขึ้นมาก็โอมีแต่น้ำพริกกับผัก ผักอย่างเดียวไม่พอนะ ผักทุกวันไปอีกน้ำพริกทุกวันไปอีกรู้สึกว่ามันจะอนาถในบุญวาสนาซะแล้วเนี่ย อันนี้ ทวยเทพเทวดาทั้งหลายนี่นะเขาก็ยกเอาเรื่องนี้ขึ้นมาปรารภ อยากจะให้หลวงพ่อเนี่ยอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของคำว่า ทานบารมีและเบื้องหลังของการสนับสนุนของพวกกายทิพย์ทั้งหลาย พระเราเนี่ย ปัจจุบันนี้เนี่ย หนึ่งเขาเรียกว่าขาดบุญ เป็นพระที่ขาดบุญ บุญคืออะไรล่ะ บุญก็คือ ไม่ต้องออกแรงมากแต่มันได้อะ ไม่ต้องออกแรงมาก แต่มันใช่อ่ะ ไม่ต้องเรียนหนังสือมาก ไม่ต้องอ่านพระไตรปิฎกให้มันยิ่งใหญ่มาก แต่ว่าหลับตาปั๊บมันเล่าเป็นเรื่องกันขึ้นมาเลยหมดจบพระสูตรไปเลยอ่ะอันนี้มันใช่อ่ะ มันใช่อ่ะ แต่ปรากฏขึ้นมาว่าพระของเราทุกวันนี้เนี่ยขาดบุญ พอขาดบุญขึ้นมาเสร็จปั๊บก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ เราต้องขยันหน่อย ท่องหนังสือนี่ก็ท่องตั้งแต่หัวดึกหัวดื่นเลยไอ้เวลานอนก็เอามาท่อง เวลานอนก็เอามาท่องท่องมันยังเดียวไปเลยท่องเพื่อให้มันจำให้ได้ ผลปรากฏขึ้นมาว่า พระเราในปัจจุบันนี้ขาดบุญ พอขาดบุญขึ้นมาแต่ว่าทวยเทพเทวดาเนี่ยเขาเป็นพุทธมามกะ ที่ซื่อสัตย์และจริงใจต่อ พระพุทธเจ้าเนี่ย แบบว่าเอาจริงเอาจังเลยนะหัวชนฝาพวกนี้ไม่ถอยเลยนะพวกกายทิพย์เนี่ยไม่ถอย แล้วไม่เคยปฏิเสธคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยอ่ะเอาจริงเอาจังเลยอ่ะ ทีนี้ ทำยังไงล่ะเขาจะให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและอยู่ได้นั่งอยู่ในใจของพุทธบริษัททั้งสี่เนี่ย เสมอต้นเสมอปลายตราบชั่ว 5,000 ปีได้ ข้อที่หนึ่ง เรื่องการสงเคราะห์ให้พระมีอิทธิปาฏิหาริย์ มีฤทธิ์มีเดชเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากพระนะมันเกิดจากพวกกายทิพย์เนี่ย ไปส่งเสริม ไปให้การชี้แนะ และก็บอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวว่า คนของท่านนั้นเนี่ย คนเนี่ยของคนเนี่ยที่ท่านจะสงเคราะห์เป็นอย่างนี้อย่างนี้